โรงเรียนบ้านบกยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาตามนโยบายต้นสังกัดครั้งที่ 1 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านบก กลุ่มโรงเรียนเสนางบูรพา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลเสนางคนิคม อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 120 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 15 คน ภายใต้การบริหารของนายกิตมนูญ ศรีโคตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบก โรงเรียนบ้านบกได้นำนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ 1. ด้านผู้เรียน มีการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เด็กด้อยโอกาสได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษา แหล่งเรียนรู้ และการฝึกอาชีพที่หลากหลายเหมาะสมตามศักยภาพ ส่งเสริมพัฒนานักเรียนมีความสามารถพิเศษ ด้านคณิตศาสตร์ ด้านวิทยาศาสตร์ ด้านภาษา ด้านทัศนศิลป์ ด้านดนตรี และด้านกีฬา ส่งเสริมสนับสนุนภาวะผู้นำด้วยกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมกิจกรรมการมีส่วนร่วมให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นพลเมืองที่ดี และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้คุณครูใช้กระบวนการชุมชนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ตามแนวทาง Lesson Study และการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริมให้คุณครูมีการพัฒนาด้านภาษาอังกฤษและเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านบกดำเนินการบริหารจัดการออกเป็น 4 ฝ่ายดังนี้ 1. ด้านการบริหารวิชาการ โรงเรียนบ้านบกได้มีการจัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน และจัดทำแผนการสอน โดยใช้กิจกรรมเชิงรุก Active Learning คุณครูได้รับการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน Active Learning โดยผู้บริหารเข้าร่วมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนร่วมกับคุณครู และประกวดการเผยแพร่คลิปวิดีโอ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ผ่านยอดไลค์และมอบรางวัลให้เจ้าของคลิปวิดีโอ มีการผลิตพัฒนาสื่อ เครื่องมือ อุปกรณ์ และเทคโนโลยี ในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระ มีการเลือกใช้นวัตกรรม หรือรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน จากการคัดกรองความสามารถด้านการอ่านและเขียน ครั้งที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 ทำให้คุณครูได้มีการจำแนกนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่มดังนี้ กลุ่มอ่อน กลุ่มปานกลาง และกลุ่มเก่ง คณะครูและผู้อำนวยการจึงจัดโครงการพัฒนานักเรียน ด้านการอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย และคิดเลขเป็นร่วมกัน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการอย่างชัดเจน และนำกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เข้ามามีส่วนร่วม ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านบก มีการพัฒนาสามารถอ่านออกและเขียนได้ คณะคุณครูโรงเรียนบ้านบก มีนวัตกรรม หรือวิธีที่เป็นเลิศ Best Practice แก้ไขปัญหาการอ่านและการเขียนคิดเป็นร้อยละ 80 มีการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาตามแนวทางการประเมินพิซซ่า โรงเรียนมีการกำหนดแนวทาง วัตถุประสงค์ และกระบวนการดำเนินงานด้วยนวัตกรรม BB PISA Model และนำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ 3 ด้าน ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ด้านการอ่าน วิชาคณิตศาสตร์ และวิชาวิทยาศาสตร์ โรงเรียนเข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กในระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษาตอนต้น ได้เรียนรู้และมีประสบการณ์ในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี มีการนิเทศภายใน และติดตามการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจากคณะกรรมการโรงเรียนคู่พัฒนา เพื่อนำผลการนิเทศมาพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง มีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย และนำผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพการศึกษา 2. ด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนมีโครงการเกี่ยวกับสถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศ เชื่อมโยงอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำประชาสัมพันธ์ข่าวกิจกรรมเผยแพร่อย่างต่อเนื่องสู่สาธารณะ โรงเรียนมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมใหม่ให้มีความเป็นระเบียบสะอาด ถูกสุขลักษณะอำนวยความสะดวกด้านสุขาพัฒนาปรับปรุงด้วยมาตรการ 5 ส ให้เป็นสุขาดีมีความสุข 3. ด้านการบริหารแผนงานและงบประมาณ โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2567 แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบโครงการและกิจกรรมทุกสิ้นเดือน มีการจัดทำรายงานการเงินถูกต้องตรงกับทะเบียนคุม และรายงานต้นสังกัดจัดทำทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบพัสดุประจำปี มีการดำเนินการตรวจสอบและจัดทำทะเบียนคุมเป็นปัจจุบัน 4. ด้านการบริหารงานบุคคล จัดทำข้อมูลสารสนเทศ อัตรากำลังครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดการบริหารแบบมีส่วนร่วม ในการถอดบทเรียน การพัฒนานวัตกรรมการบริหารเพื่อพัฒนาผู้เรียน ตามนโยบายสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านบก จากการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา สพป.อำนาจเจริญ ครั้งที่ 5 จัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคลของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนข้าราชการครู หรือบุคลากรทางการศึกษา จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานตามหลักเกณฑ์ และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และได้รับรางวัล หลักการบริหารงานของผู้อำนวยการ นายกฤษมนูญ ศรีโคตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบก มีนวัตกรรมในการบริหารงาน คือรายงานผลการดำเนินงาน การใช้นวัตกรรม การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาการอ่านโดยใช้โมเดลในการบริหารจัดการ KBB PISA Model และตั้งเป้าหมายในการบริหารจัดการในปีการศึกษา 2568 คือ รายงานผลการดำเนินงาน การใช้นวัตกรรม การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การถอดบทเรียน การบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา จากนโยบายสู่การปฏิบัติ จากการรายงานเบื้องต้น เป็นการบริหารงานของผู้อำนวยการ และการมีส่วนร่วมของคณะครู นักเรียนโรงเรียนบ้านบกทุกท่าน โรงเรียนบ้านบกขอขอบพระคุณคณะกรรมการในการนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 ขอขอบพระคุณค่ะ